ผักผักผัก โห ก้านใหญ่มาก ผักกาดหินไหม ผักกาดหินหรือผักกาดขาววะเนี่ย ใบคุ้นๆ นี่ งามงาม ต้องเก็บไปกิน ต้องเก็บไปกิน ว้าว เนี่ยเวลาปลูก ถ้าปลูกเยอะๆ มันโตพร้อมกัน มันก็จะกินไม่ทัน เพราะเรากินคนเดียว โอ้ ก้านใหญ่เวอร์ โอเค เลาะใบไปกิน แล้วก็ให้เขาผลิตใหม่เนาะ นี่ อุ้ย ถอนน้องอ่ะ สงสาร <laughs> โอ้ย ตายตายตาย อย่าหลุด อย่าหลุดลูก เยอะเลย มันคือผักอะไรทุกคนอันเนี้ย มันเป็นซองแบบผักสลัดรวมอะเนาะ เราก็โรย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  แล้วก็เห็นมันงอกอย่างนี้เราก็ดีใจ แล้วก็เก็บไปกินเนาะ น่าจะเป็น rocket นะคะอันเนี้ย บ้านเราก็จะเป็นแบบรสชาติผักกาดหินนะคะ ไม่ได้เอาตะกร้ามา แต่เอาถุงมาไม่เป็นไร นี่ อันนี้คือคะน้าไดโนเสาร์นะจ๊ะ ที่ปลูกไม่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเลาะก้านน้องกินแล้วก็มันจะโตเรื่อยๆนะก็เลยกลัวกินไม่ทันค่ะ ก็เลยปลูกแค่นี้ น้องผักชีกำลังสวยแล้ว เดี๋ยวมีผักชีอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูนะจ๊ะ สวยงามเวอร์วัง นี่ radish radish อุ้ยโตแล้ว radish โตไวมากเธอ เดี๋ยวลองถอน โอ้ยนอน นอนเป็นตาฮักเด้อ <laughs> ดีใจดีใจ คนปลูกผักแล้วได้เก็บกินมันจะแบบ มันจะมี feeling แบบนี้เธอ นี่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 น้อง radish ถอนถอนลูก โอ้ยนอนน่าฮักมากเลย ถอนแค่2อันก่อน <laughs> รอให้ใหญ่กว่านี้ก่อน เดี๋ยวลองถอนอันยาวดู มันจะมีแบบ มันจะมียาวๆอย่างนี้ ถอนถอนถอน จริงๆมันต้องยาวกว่านี้ ถอนแค่อันเดียวก็พอ เดี๋ยวรอให้น้องยาวกว่านี้ก่อนนะจ๊ะ นี่จะบอกตัวเธอ อันนี้จะเป็นคะน้าไดโนเสาร์สีม่วง อันนี้เป็น <laughs> เห็นไหม ก้านกวางตุ้งที่แบบว่าเราซื้อมากินแล้วคราวนี้มันไม่มีเม็ดเนาะ เราก็เลยเอามาเสียบ มันผลิตเมล็ดพันธุ์ให้แล้วนะตัวเธอ เราก็ไม่ต้องหาซื้ออีกนะจ๊ะ นี่ก้านคะน้าก้านม่วงมาแล้ว คะน้าเป็นเคลหยิกเนาะ ใบม่วงใบม่วง นี่ เก็บได้เลยเนี่ย ยิ่งเก็บเขายิ่งแตก นี่ ได้เก็บแล้ว อุ้ยอันนี้ก็งามเธอ เดี๋ยวเก็บไปสักก้านหนึ่ง ยังไม่นึกเมนูไม่ออกนะจ๊ะ อุ้ยอันนี้คะน้าไทย คะน้าไทยก็งามเนาะ นี่ มัวแต่พูดไม่ได้ดูกล้องเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ๊ย ลองกินไหม ไม่รู้อะไรเหมือนกัน <laughs> มันเป็นเมล็ดผักรวมนะตัวเธอ มันก็เลยแบบ ออกมาแบบนี้แหละ นี่ไง นี่ไง อันนี้คือผักกาดหินนะจ๊ะ
เป็นผัก
โหย ผักชีลาวกำลังขึ้นตัวเธอเอ้ย ดีงาม อันนี้เดี๋ยวเอาไปกินเป็นแบบ เป็นสลัดก็ได้เนาะ ปลูกเองไร้สาร แค่กางมุ้งก็ปลอดภัยนะจ๊ะ นี่ โอ้โห วิดีใจอะ มันสวยมาก เฮ้ย นี่เก็บได้ทั้งแบบนี้เลย เดี๋ยวปล่อยให้น้องโต ปล่อยให้น้องแบบว่าแทงใบมาใหม่ มันต้องเก็บ ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวมันจะไม่ผลิตใหม่เนาะ โอ้ย งามเวอร์ งามเวอร์นี่ ดูดิ ดูใบมัน อุ้ย งามเวอร์ อ่ะ ดีใจอะเนาะ มีผักเป็นของตัวเองครั้งแรกอะเนาะ อุ้ย ได้กินเด้อนี่ ว่าไป ตื่นเต้ว ตื่นเต้ว นี่ อุ้ย งามอะ โอ้ เราต้องเก็บ ไม่งั้นน้องจะรกรุงรัง นี่ อุ้ย นี่ อันนี้คือฉ่อยนะจ๊ะ ฉ่อย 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 ฉ่อยเอาไปสัก ทนไม่ไหวละ สักก้านหนึ่ง สองก้าน เพราะน้องมีอีกตั้งเยอะเนี่ย คือมันเป็นซองผักเมล็ดรวมน่ะ ซื้อแบบรวมมาแล้วก็หว่านๆเอานะคะ นี่อ่ะน้องจะได้รีบผลิต ใบใหม่ โอ้ย นี่ตรงนี้ก็มีคะน้าใบหยิกสีม่วงหนึ่งต้น
งามมาก
ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นดงผักชีนะคะ แล้วคราวนี้มันก็งามอย่างที่เห็นนี่แหละ เราจะไม่ถอนเนาะ เพราะว่า จะเก็บไว้ให้ รากเขาโตนะจ๊ะ นี่ <laughs> งาม เดี๋ยวจะ ปล่อยให้รากเขาโตแล้วก็ เก็บไว้ทำน้ำซุปเนาะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแบบเป็นเมล็ดอะไรอย่างนี้เนาะ จะเอาลูกสดไป ตำไว้นะคะ เอาไว้ใส่น้ำซุปก็คือหอมคือกันเด้อ โอ้ยผักชีงามมาก นี่ขนาดเม็ดหกนะเนี่ย งอกงามเวอร์วังอลังการมากเธอ อีกสักอาทิตย์หนึ่งคิดว่าน่าจะ ถอนเอารากได้เนาะ โอ้ยงามแท้วะ <laughs> คืองามแท้บัดนี้ เอาสู ฉันปลูกบ่ได้บำรุงอีหยังเลยเด้อนี่ ตรงนี้หอมแดง
โอ้ยดู
ถ้าอยากให้มันแตกเนาะ ก็จะต้อง ลอกใบข้างๆ มันจะทำให้หัวใหญ่นะคะ ก็ ลอกไปทำกับข้าวนะคะ นี่เนาะ เนี่ยลอกไป นะจ๊ะ โอ้อันนี้แตกดีมาก ก็จะลอกไปทำกับข้าวสักหน่อย ใส่ผัดใส่นู่นนี่นั่น โอ้ย สวยงาม <laughs> ดีใจนะจ๊ะ ดีใจที่แบบ มันงอกให้นะ บางคนอาจจะแบบไม่ตื่นเต้น เพราะว่า ปลูกผักอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ แต่เราตื่นเต้นไง เราไม่เคยทำสวนที่ต่างประเทศนะเธอ นี่ อ่ะ พอได้ทำกับข้าวอยู่ทุกคน นี่ผักที่เก็บวันนี้มีผักชี มีแรดิช แรดิชคือลองถอนไปแค่3หัวเนาะ เนี่ย โอ้โห ปลูกแค่นี้ทุกคนดู เราได้กับข้าวแล้วจ้า ผักงามมาก เดี๋ยวพาไปดูฟักทอง ฟักทอง ฟักทอง นี่ฟักทองสวยมากทุกคน ฟักทอง เทียบกับมือ โอ้ย ได้อยู่เด้อ นี่ ตรงนี้มีสีเหลือง ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ ลุ้นเอา โอเค เก็บผัก เก็บผัก วิน้องก็แบบผลิตลูกเต็มที่ เนี่ยปลูกหลังชาวบ้านแต่ก็งามทันชาวบ้านอยู่เด้อ นี่เด้อ นู้ <laughs> ยาวไปนู่น ข้าวโพดนะ ยังไม่เห็นวี่แววเลย ต้นงามแต่แบบ เมื่อไหร่จะได้กิน อันนี้น่าจะอาทิตย์หน้าน่าจะแบบพร้อมเก็บเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบที่เขากินเมล็ดอะค่ะ มันจะเป็นลูกกลมนะ เนี่ย มันก็พยายามงามอยู่นะ เนี่ย ก็เม็ดแน่นแล้ว เดี๋ยวลองเก็บไปชิมสักหน่อย <laughs> ภาคภูมิใจนะเนี่ย ถึงจะมีไม่เยอะ ถึงจะปลูกหลังชาวบ้านเขา แต่ก็ได้กินทันเขาอยู่เด้อ นี่น่ะ โอ้ย เธอก็อุตส่าห์ออกลูกให้ฉันเนาะ แค่นี้ก่อน ดูดิ ผักโขมใหญ่มาก อันนี้จะเอาเมล็ดแล้วนะทุกคน อุ้ย อวบเนาะ <laughs> อยากนึ่งกินกับปลานึ่งอะไรอย่างงี้เนาะเป็นแบบ
อันนี้เอาไว้
เป็นเมล็ดพันธุ์ นี่น้องผลิตเม็ดแล้ว นี่มีเมล็ดแล้วนะคะ แล้วก็นี่ ไว้เก็บเมล็ดเนาะ อุ้ย พริกก็ดกนะจ๊ะ นี่ น้องมีลูกแล้วเด้อเนี่ย
นี่
น้องมาแล้ว นี่ถั่วฝักยาว อันนี้ก็กำลังตามมาติดๆนะจ๊ะ มันฝรั่งเด้อ มันเป็นครอปมันฝรั่งสำหรับหน้าหนาวเด้อ มันจะมีพันธุ์ที่ปลูกได้อยู่ ก็ไปหาดูเอานะคะ ตรงนี้จะมีสตรอเบอรี่นะจ๊ะ
นะคะ
ก็คืออย่างนี้ มันเป็นรากเก่าที่เจ้าของอ่ะเจ้าของเก่าเขาทิ้งอ่ะ และคือน้องน่าสงสารมากเลยอ่ะ เป็นแห้ง เป็นกรัง เป็นแบบว่า เหมือนเขาจะทิ้งน่ะ เขาจะขุดทิ้งนั่นแหละ แล้วคราวนี้อีฟก็ขุดเอารากมาลงแล้วก็เลี้ยง กะว่าจะเอารากอ่ะ เอาไว้ทำต้นพันธุ์ปีหน้า และดูดีเนี่ย น้องมีดอกแล้วก็มีลูกแล้วเนี่ย คืองงมาก นี่ไง เนี่ยกำลังแบบออกดอกเต็มเลย ลืมให้ดูลูกฟิกทุกคนนี่ มะเดื่อ คือไม่คิดว่านางจะออกเยอะขนาดนี้ต้นนิดเดียวเอง ดูดิ มันอยู่ใต้ใบอ่ะ เนี่ย ออกเยอะมาก มีแค่นี้ มีแค่นี้ อ่ะ ต่อไปก็รอข้าวโพดเนาะ